ทุกคนคะวันนี้มาแชร์สูตรลับความปังที่แบบการเสริมดวงการมูที่ไวที่สุด อันนี้ส่วนตัวโค้ชเลยนะคะ ทุกคนกด save คลิปนี้แล้วไว้ทำตามได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนลูกศิษย์ท่านไหนลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาอุปสรรครู้สึกติดขัด ช่วงนี้รู้สึกมันฝืดเคืองไม่คล่องใด ๆ ก็ตามค้าขายรู้สึกว่ามันติดมันแบบไม่ได้ราบรื่นเหมือนแต่ก่อน หรือแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เอ๊ะมันจะดีก็ไม่ดีสุดเนาะมันจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย แล้วก็หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเราโอเคโค้ชจะให้สูตรลับการมูนี้ ได้ทุกอาชีพทุกวันเกิดทุกราศีถ้าใครรู้สึกแบบที่โค้ชพูดมาทั้งหมด ให้เริ่มทำพร้อมกันได้เลย และโค้ชพูดในห้องพระตรงนี้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่โค้ชทำนะโค้ชทำเองแล้วโค้ชรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจูนมาเพื่อบอกให้โค้ชทำเพราะโค้ชทำเป็นตัวอย่างแล้วโหเห็นผลไวมาก ก็ขอแชร์ต่อบอกต่อลูกศิษย์ละกันนะคะ โอเคสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาเยอะมากเลยโอเคให้ให้เริ่มทำเยอะหน่อยละกันนะคะ เริ่มต้นจากการทานมังสวิรัติค่ะ ทานมังสวิรัติละเว้นเนื้อสัตว์ทานผักทานแป้งนะคะ ละเว้นเนื้อสัตว์นะโอเค แต่สามารถทานไข่ไก่แล้วก็นมได้นะ มังสวิรัตินะคะ จะเริ่มทานกันที่หนึ่งวันขึ้นไป แล้วแต่เลยใครจะทานถึงเก้าวันก็ได้ ใครอุปสรรคปัญหาเยอะจะทานเก้าวันเลยก็ได้ อันนี้แนะนำนะ ใครที่ไม่เคยทำถึงเก้าวันลองดู โค้ชเคยทำมากสุดนะคะสามเดือน ส่วนสามีโค้ชเคยทำมากสุดเก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือน ติดต่อกันเลยนะคะ ติดต่อกันติดต่อกันเลย แต่ว่าเราต้องทานโปรตีนให้ถึงนะ เพราะว่าร่างกายเราก็ต้องใช้โปรตีนใช่ไหมโอเค ใครที่มีปัญหาอุปสรรคเยอะเริ่มต้นที่หนึ่งวันสองวันสามวันห้าวันเจ็ดวันเก้าวันก็ได้เอาแค่นี้เอา basic ก่อนนะคะ ทานมังสวิรัติแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็เหมือนละเว้นเนื้อสัตว์แล้วก็คือแบบเหมือนได้บุญด้วยเนาะข้อที่หนึ่งนะ ส่วนข้อที่สองทำพร้อมกันเลยนะคะทำทันทีนะ ปล่อยปลาดุกสิบเอ็ดตัวค่ะ เลือกเอาปล่อยวันไหนก็ได้นะคะ เลือกเอาเลยนะคะหนึ่งวันนะ ปล่อยสิบเอ็ดตัวนะคะ ปล่อยวันดีๆหน่อยก็ได้นะคะ วันที่แบบเป็นเลขมงคลอะไรแบบเนี้ยสิบเอ็ดตัวนะคะ เวลาที่ปล่อยปลาดุกสิบเอ็ดตัวให้ทุกคนตั้งจิตนะคะ ตั้งจิตนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ในปัจจุบันชาติอะไรก็ตามที่เราเคยล่วงเกินใครก็ตาม เราเกิดมาชาติเนี้ยในร่างกายนี้ เราจำไม่ได้ว่าอดีตชาติเราเคยทำอะไรไว้บ้าง ก็ขออโหสิกรรม ขอให้ปลาทั้งสิบเอ็ดตัวรอดพ้นจากการถูกฆ่านะคะอ่ะปลาสิบเอ็ดตัว ต้องบอกว่าเป็นปลาดุกหน้าเขียงปลาสดจากตลาดสดนะคะ ไปซื้อมาเลยเนาะอ่ะแล้วก็เอาไปปล่อยเขาที่แบบเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็คือเหมือนให้โอกาสให้ชีวิตใหม่ แล้วก็ยกบุญเนี้ยค่ะให้กับ บริวารงานเจ้ากรรมนายเวรเสร็จ แล้วก็บริวารงานของเรานะคะ หรือกิจการของเราหรือธุรกิจของเราข้อที่สองนะคะ ส่วนสามนะคะ แล้วก็ขอให้เทวดาประจำตัวองค์เทพเทวาครูบาอาจารย์คุรุต่างๆนะคะ หรือแบบตัวเราเองนี่แหละจิตของเราที่ทรงภูมิปัญญาของเราเนี่ยได้รับบุญกุศลนี้นะคะ แล้วก็ให้เกื้อหนุนกิจการงานใครที่เจอข้าพเจ้าขอให้ ได้ประโยชน์สูงสุดจากข้าพเจ้า คือเหมือนพอเกื้อหนุนเราแล้วก็ให้เราเนี่ยไปสร้างประโยชน์คุณงามความดีต่อแบบนี้ อธิษฐานให้ครบตาม step แบบนี้เลยนะคะ อันนี้โค้ชทำและโค้ชพูด ต่อหน้าห้องพระ สามวัน สามวันดีขึ้นเลย อันนี้สำหรับตัวโค้ชนะ ลูกศิษย์ลูกค้าลองเอาไปทำดูตั้งจิต คือมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งด้วย พอเราได้ทำอ่ะ เรารู้สึกดี พอเรารู้สึกดีความเชื่อเรามันเปลี่ยน ความเชื่อเรามันเปลี่ยนปุ๊บ สมองเรามันไม่ต่อต้านมันเชื่อในสิ่งดีๆ ว่าเอ้ยเราทำแล้วเราแก้แล้วเราเสริมแล้ว พอสมองเรามันเชื่อแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างมันออกมาเป็นผลดีดีดีๆเท่านั้น ลูกศิษย์ลูกค้าลองเอาไปทำดูนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ขอบคุณทุกท่านทุกคนใครเจอโค้ชกุ๊กไก่ขอให้สำเร็จทุกประการเทินสาธุร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ